เกี่ยวค่าไฟค่าพลังงานนะครับ
อืม
ก๊าซหุงต้มทุกอย่าง
อืม
อืม
ยังไม่ได้แก้เลย
อืม
ทั้งทั้งที่ค่าเฉลี่ยของโลกเนี่ย stable แล้วลดลงนะ
อื
อืม
นะฮะตรงนี้
ม
ฝีมือรัฐบาลล้วนๆค่าแรงขั้นต่ำเรื่องใหญ่ครับ
อืม
อืม
แล้วที่บอกว่าเรื่องใหญ่เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ค่ะ
เทียบดูทุกประเทศที่รอบตัวเราเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำเขาอยู่ประมาณไม่เกินสองร้อยบาทนะ ของเราวันนี้สามร้อยอยู่แล้วเนี่ย
เออ
เราจะขึ้นไปสี่ร้อยเนี่ยพี่คำถามมันก็คือว่าคุณกำลังจะทำอะไรกับประเทศนี้ฮะแล้วใครเป็นคนได้ค่าแรงขั้นต่ำถามจริงๆไปเก็บตัวเลขกันเองนะฮะ
เออ อืมอืม
แต่บอกใบ้ให้ว่า ประโยชน์ที่ได้จะไม่ได้ตกถึงคนไทย
ท่านคะนี่ก็จะปีหนึ่งแล้วนะคะทำไมเศรษฐกิจมันสาละวันเตี้ยลงเตี้ยลงแบบนี้ล่ะคะทั้งที่จริงๆมันจะต้องดีขึ้นกว่านี้ไม่ใช่เหรอคะ
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยหลังเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ มันต้องแบบวิ่งอย่างนี้เลย
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะมีความชัดเจนว่าใครเป็นรัฐบาล ใครคุมกระทรวงไหนยังไงนโยบายเป็นยังไงชัดมาก เกิดอะไรขึ้น
อืมนั่นน่ะสิคะ
เห็นไหมฮะนี่กว่าปีแล้วนะ
เออ เออกว่าปีแล้ว
ชาวบ้านร้องกันระงมเลยค่ะ
เออ
ใช่กว่าปีแล้วอยู่รัฐบาลอยู่กว่าปีแล้ว
กว่าปีแล้ว นะฮะ
อืม
ก็ต้องต้องวิเคราะห์กันตรงๆตรงไปตรงมาเลยฮะปัญหาเศรษฐกิจไทยณวันนี้เนี่ย เอ่อมันต้องแก้ที่โครงสร้างเยอะมาก
อืม
นะครับ เรื่องพลังงานก็ชัดไอ้ต้นทุนพลังงานนี่คือต้นทุนของทุกอย่างใน ที่เป็นภาระกับพวกเราทุกคน นะฮะค่าไฟค่าน้ำค่าไฟค่าไอ้ค่าน้ำไม่เกี่ยวค่าไฟค่าพลังงานนะครับ
อืม
ก๊าซหุงต้มทุกอย่าง
อืม
อืม
ยังไม่ได้แก้เลย กลับเพิ่มอีก
อืม
เพิ่มอีกทั้งทั้งที่ค่าเฉลี่ยของโลกเนี่ย stable แล้วลดลงนะ
อ
อืม
นะฮะตรงนี้
ืม
ฝีมือรัฐบาลล้วนๆนะครับเราไปอ้างการใช้ กองทุนใช้งบประมาณไม่ไม่เกี่ยวเลยครับมันไม่จำเป็นต้องใช้นั่นส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองเนี่ย การใช้เงินงบประมาณของรัฐของรัฐบาลเองเนี่ย นอกจากล่าช้าในการออกงบ นะครับช้ามากนะฮะมาออก
แปดเดือน
ใช่แปดเดือนเห็นไหมฮะ
อืม แปดเดือน
ในแปดเดือนเนี่ยการลงทุนใหม่มันเกิดไม่ได้ ค่าใช้จ่ายประจำอยู่ได้
อืม
แต่ลงทุนใหม่ไม่ได้ก็หายไปแปดเดือน
อืม
นะฮะตอนนี้พยายาม เร่งการใช้จ่าย ติดลบนะครับ
เออ ติดลบ
ทุกทุกสำนัก บอกว่าเอ้ยถ้าถ้าดูตามโปรแกรมการใช้จ่ายเนี่ยมันควรจะต้องไปไกลกว่านี้
อืม
อันนี้เป็นส่วนสำคัญประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจเนี่ยมาจากงบประมาณของรัฐบาล
อืม
และตรงนี้เป็นตัวฟ้องตัวหนึ่ง
อืม
เอกชน อ้างว่าลงทุนเยอะใช่ครับแต่ที่มันเกิดเป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจจริงๆเนี่ย
อืม
เอาตัวเลข บี โอ ไอ มาดูไม่ได้นะ
อืม
ต้องดูที่มันขึ้นจริงจ้างงานจริงของจริง
เออ อืมอืม
ทุกคนตกใจหมดฮะ รอดูอะไรรู้ไหมฮะ
รออะไรคะ
ทุกคนไม่ลงทุนเพิ่มฮะ
อ๋อ
อืม
ค่าแรงขั้นต่ำอ่ะพี่
เออค่าแรงขั้นต่ำอ่ะมีผลเลย
เรื่องใหญ่มากฮะ
อ
มีผล
แล้วทั้งๆที่เรื่องนี้ค่าแรงขั้นต่ำเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะครับ
ืม
อืม
เพราะกฎหมายและข้อตกลงระหว่างประเทศของไทยเนี่ยชัดเจนมากว่าเราตั้งคณะกรรมการไตรภาคีมาเพื่อดูเรื่องนี้
อืม
แล้วเห็นไหมฮะพยายามแทรกแซงกี่ครั้งแล้วครับ
เออใช่
ตลอดค่ะ
แล้วไตรภาคีก็ไม่ยอมเห็นไหมฮะ
ไม่ยอมใช่
อืม
ตอนนี้พยายามไปไกลขนาดว่ากำลังจะต้องเปลี่ยนคณะกรรมการนะเพื่อให้ยอม
เออใช่ใช่
อื ม
ระมัดระวังนะฮะ
ครับ
โลกเขารู้ฮะ
อืม
ทั้งโลกรู้หมดแล้วถ้าประเทศไทยทำอย่างนี้เห็นไหมฮะ ซึมเพราะการลงทุน น้อยมาก
โอ้
นะครับมีแต่ตัวเลขครับ ใช่เขาจองคิวไว้ก่อนฮะ
อืม
อืม
พวกนี้คือจองคิวจะมา อีจองคิว
เออ
นะ บี โอ ไอ จองคิว
เออ
นะครับแต่ลงจริงรอดูก่อน
อืม
เออ
โอ้ อย่าง
แล้วค่าแรงขั้นต่ำเรื่องใหญ่ครับ
อืม
อืม
แล้วที่บอกว่าเรื่องใหญ่เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ค่ะ
เทียบดูทุกประเทศที่รอบตัวเราเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำเขาอยู่ประมาณไม่เกินสองร้อยบาทนะ ของเราวันนี้สามร้อยอยู่แล้วเนี่ย
โอ้
เออ
เราจะขึ้นไปสี่ร้อยเนี่ยพี่
อืมโอ้โห
คำถามมันก็คือว่าคุณกำลังจะทำอะไรกับประเทศนี้ฮะแล้วใครเป็นคนได้ค่าแรงขั้นต่ำถามจริง
อืม ใช่คนไทยหรือเปล่า
ๆหลาย
อืม
อ่าก็ ไปเก็บตัวเลขกันเองนะฮะ
อืมอืม
แต่บอกใบ้ให้ว่า ประโยชน์ที่ได้จะไม่ได้ตกถึงคนไทย
อ๋อครับ
อื
ทีนี้ถ้าบอกว่า
ม
อยากจะปรับให้ประเทศไทยเนี่ย เก่ง
อืม
ต้องเพิ่มทักษะ
อืม
ต้องทำวิจัย นะครับต้องมีเครื่องมือใหม่ๆทางเศรษฐกิจ อยู่ไหนบ้างครับ
อืม
อยู่ไหนบ้างคะ
ปรับทักษะมีไหมไม่มีเห็นมีนโยบายอะไรเลย
อืมอืม
อื
นะฮะ
ม
เครื่องมือใหม่ๆมีไหมไม่มีเลย
ไม่มีอ่า
ไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวซึ่งที่จริงแล้วเราสามารถจัดกลุ่มคลัสเตอร์
อืม
นะครับ
อืม
ทำเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเฉพาะด้านได้หมดเลยนะครับ
อื ม
ให้แปรรูปสินค้าเกษตร
ใช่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  ใช่
คลัสเตอร์ด้าน
เออ
ปาล์มคลัสเตอร์ด้านยางคลัสเตอร์ด้าน
เออ เออ
แก๊สโซฮอล์
อ่า
ทำได้หมดเลยฮะ
อืม
แล้วใช้เครื่องมือใหม่ๆเนี้ยกระตุ้นให้มีการแปรรูปให้เยอะที่สุด
อืม อืม
ณวันนี้ สินค้าเกษตรที่เราส่งออกแล้วบอกว่าโอ้ยส่งออกดีขึ้นในไตรมาสที่ผ่านมาเพราะสินค้าเกษตร
อืม
เป็นวัตถุดิบกี่เปอร์เซ็นต์รู้ไหมฮะ
กี่เปอร์เซ็นต์คะ
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
ไอ้แปรรูปจริงๆนิดเดียวเราแปรรูป
อืม
อ๋อ
จริงๆซึ่งกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
อาหารที่เป็นเขาเรียก ready meals อาหารพร้อม
อืม รับประทาน
รับทานปรุงสุก
อืม
เข้าเวฟ
อืม
เข้าไมโครเวฟ
อืม
กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
อืม
อาหารที่เป็นวัตถุดิบกำไร สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้
ตอนที่ผมเป็นประธานผู้แทนการค้าไทยผมไปเปิดตลาด Ready Meals
อืม อืม
พูดง่ายๆแล้วทำกับสถาบันอาหารนะฮะ
อืม
อังกฤษก็พร้อมซื้อยุโรปพร้อมซื้อทุกประเทศเลย
อืมอืมอืม
เพราะว่าโรงเรียนก็อยากได้
อืม
โรงพยาบาลก็อยากได้
ก็อยากได้ใช่
เรือนจำก็อยากได้
เออใช่
นะฮะ เพราะพวกนี้ยังไงก็ถูกกว่าที่เขาต้องผลิตในประเทศ
อืม
นะฮะ แล้วก็สินค้าเราดีนะ
อืม
แล้วผมทำไปจนที่เป็นที่ยอมรับแล้วด้วย
อืม
แล้วเพิ่มอัตราการส่งออกให้ประเทศด้วย
อืม
ทำไมนโยบายอย่างนี้ไม่ทำอะครับ
อืมเนี่ย
อืม
อ่ะตอนนั้น ผมก็ไปเปิดตลาดใหม่ๆ ผมไม่เห็นข่าวนี้เลยนะฮะตอนนั้นผมไปเปิดตลาดบังกลาเทศอินเดียบรูไน
อืม
ปากีสถาน
โอ้โหหลายประเทศ
นะครับลาตินอเมริกา
อืม
เม็กซิโก
อืม
เพิ่มขึ้นแสนห้าหมื่นล้าน
อืม
ตลาดใหม่หมดเลยฮะ
อืม
อืม
ผมไม่เห็นเลยฮะผมเห็นเดินไปนู่นไปนี่ไปนั่นเดินทางแล้วก็ไปบอกว่าคนจะมาแต่ตัวเขาเองไม่พูดนะแต่คนของเราพูด
อืม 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 อืม
เขาจะมานะเขาจะมานะเขาจะมานะไอ้คนนู้นไม่ไม่มาฮะ
อืม ใช่ ไม่มีใครมาเลย
แล้วพออีกทีพอเขาประกาศเขาบอกเออไปไปจริงๆฮะ
อืม
จะไปเวียดนาม
ไปมาเลเซีย
เอ่อไปมาเลเซีย
ไม่ว่า
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ พูดง่ายๆเราเราขาด vision
อืม
vision ที่จะบอกว่า เฮ้ยประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพที่จะทำอะไรแล้วแข่งได้ระยะยาว และ ได้เปรียบเชิงภูมิศาสตร์ด้วย ประเทศไทยได้เปรียบเชิงภูมิศาสตร์เยอะมากนะพี่
โอ้จุด center เลย
มันเป็นศูนย์กลางของอินโดจีนทั้งหมดเลย
อืมอืมอืม
อืม
และการค้าไปถึง จีนตอนใต้
อืม
ทำไมเราไม่ทำอะไรที่ทำให้เรา ใช้ใช้ความได้เปรียบตรงนี้ กลายเป็นฐานที่สำคัญฐานการผลิตที่สำคัญ
อืม
เราหมดแต่ท่องอะไรก็ไม่รู้ท่องคาถาที่ผมเสียดายฮะผมเสียดายโอกาส
อืม อืม
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วที่มันเป็นอย่างนี้ มันโทษคนอื่นไม่ได้นะเป็นฝีมือรัฐบาลที่เรา
อืม
อ่า
ทำให้เราเห็นนะฮะ
นะครับผมพูดอย่างนี้ได้ไหมครับ
นะ
ว่าวันนี้เศรษฐกิจมันต่ำเตี้ยเรี่ยดินที่เราไม่เคยเจอมาก่อนเป็นเพราะรัฐบาลไม่ อนุมัติงบประมาณมาแปดเดือนได้ไหม
มีสองอย่าง
ครับ
งบประมาณส่วนหนึ่งช้าอันที่สองก็คือเอางบไปใช้ในสิ่งที่ไม่ควรทำ
ครับ โอ้
แล้วสิ่งที่ควรทำไม่ได้ทำแล้วสิ่งที่ควรจะต้องทำและเป็นประโยชน์มากๆโดยไม่ต้องใช้งบประมาณเลยก็ไม่ได้ทำนะครับ
โอ้ครับ ครับ ไม่ได้ทำเอาละครับชัดเจนครับครับครับ
ชัดเจนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ครับ